Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Nail Indy นะคะ ช่องที่มีเกร็ดสาระดีๆนะคะ แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ เกี่ยวกับ เทคนิคต่างๆนะคะ ในการทำเล็บนะคะ เทรนด์กระแสณปัจจุบันอะไรที่กำลังอินอะไรที่กำลังมานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่ปุ้ยก็มีวิธีการทำการทั้งการขัดผงออโรรานะคะ แล้วก็การเนี่ยใช้แผ่นฟิล์มหรือฟอยล์ตัวนี้ก็จะเป็นหลากหลายสีนะปัจจุบันนี้มีให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูขั้นตอนกันนะคะ แล้วก็มาดูอุปกรณ์พื้นฐานเบื้องต้นเลยนะคะ ที่เราต้องเตรียมที่เราต้องมีนะคะ ในการทำแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ในการฝึกทำออโรราตัวนี้นะคะ การขัดแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็ถ้ามีเราจะลองทำบนเล็บจริงก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่ปุ้ยขออนุญาตสาธิตลงบนเล็บPVC แล้วกันนะคะ เล็บปลอมตรงนี้เป็นทรงอัลมอนด์นะคะ ก็เตรียมไว้1อันนะคะ แล้วก็ตัวที่เราจะใช้ในการช่วยยึดนะคะ ในการช่วยยึดแผ่นออโรราก็คือตัวนี้อุปกรณ์ตัวต่อมาก็คือแผ่นออโรราหรือแผ่นฟิล์มตัวนี้นะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้2อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจลที่เราใช้สำหรับการฝังลายการต่อเล็บนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นตัว rubber base ก็ได้นะคะ วันนี้พี่ปุ้ยจะเลือกใช้เป็น rubber base เพราะว่ามันมาในรูปแบบขวดมันจะใช้งานได้ง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็มีตัว top นะคะ ที่เราจะต้องเอาไว้จบงานสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะมี ผงขัดตัวนี้นะคะ มันจะไม่โชว์สีนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราซื้อมาเนี่ย มันก็จะมีแบบตัวเลขอยู่ข้างหลังแหละ แล้วก็เอาลองมาขัดดูนะคะ เอาลองมาขัดดู บางทีแบบทาสีพื้นสีขาวขัดออกมาก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ พื้นสีดำก็จะเป็นอีกแบบนึง อันนี้ก็จะเป็นแบบเซตนะคะ ที่พี่ปุ้ยซื้อไว้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็มี7สีนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเลือกใช้แค่สีเดียวนะคะ แล้วก็จะมาลองทำกันดูนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานคร่าวๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงพี่ปุ้ยก็จะเตรียมกรรไกรเอาไว้นิดนึง เอาไว้ตัดไอ้แผ่นออโรรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะ
และเราก็จะมาเริ่ม มีพี่วินวิ่งผ่านมาเราจะมาเริ่มในเรื่องของขั้นตอนการทำนะคะ อันนี้เราจะสาธิตโดยการที่เราไม่ได้ทาสีพื้นนะคะ กรณีที่มันทาสีพื้นเนี่ยพี่ปุ้ยลองทำไว้หนึ่งเล็บนะคะ มันก็จะเป็นแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สีพื้นเป็นสีขาวนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสีพื้นสีขาว ส่วนด้านขวาเนี่ยคือจะเป็นสีใสๆเลย เวลาที่มันไปเหลือบกับไฟนะคะ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเห็นไหมคะ ซึ่งมันใช้แผ่นออร่าเนี่ยแผ่นเดียวกันเลยนะ เพียงแต่ว่าสีพื้นเป็นสีขาว แล้วก็อันนี้เป็นสีแบบใสๆ เป็นเล็บธรรมดาเลยนะคะ เล็บธรรมดาเล็บธรรมชาติลูกค้านั่นแหละเนาะ แล้วแต่เราดีไซน์นะคะ แต่วันนี้ก็จะสาธิตแบบว่าเป็นสีใสแล้วกันนะคะ สีใสแล้วกันนะคะอ่ะพอเราเตรียมเล็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนการที่จะขัดผงนะคะ เราจำเป็นจะต้องทา top นิดนึงเนาะ เพราะว่าให้มันมีพื้นที่ลื่นๆหน่อยนะคะ เวลาทา top เสร็จแล้วอบนะคะ แล้วเราก็มาขัดผงให้มันมีความเงา มีความสวยตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็น top ตัวนี้นะคะ top ตัวนี้นะคะ ทาลงไปเลย รู้สึกว่าการขัดผงนะคะ ก็หลายๆท่านก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขัดผงแล้วขัดผงแล้วเนี่ยบางทีผงมันอาจจะไม่อยู่ไม่ทนนะคะพี่ปุ้ยแนะนำให้ใช้เป็น rubber base หรือใช้เป็นตัว gel care นะคะทับเขาอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะไปทา top นะคะเพื่อ protect ไอ้ผงขัดของเราเนี่ยไม่ให้มันถลอกปอกเปิดนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราอบ60วิแล้วกันนะคะ ตัดออกมาโอเค มาอันนี้ใช้เป็นเบอร์2เปิดผ้าอบ แล้วก็อันนี้สาวๆทุกคนน่าจะรู้จักมันดีนะคะก็คือที่ปาดอายแชโดว์ของเราเองนะคะบางคนก็จะใช้มือถูได้เลยนะคะเอาตามที่สะดวกนะคะอันนี้เราใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน แตะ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  แตะให้ทั่วเลยนะคะพอแตะทั่วเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยคือปิดไปก่อน ปิดตัวนี้ไปก่อนเลยนะคะแล้วก็มาขัดค่ะ สีมันก็จะใสๆแบบเงาๆนิดนึง แบบนี้ ใสๆเงาๆ มันก็จะใสๆเงาๆแบบนี้เสร็จแล้วก็ปัดฝุ่นนิดนึงนะคะขอปัดฝุ่น นี่มันก็จะไม่เหมือนสีเล็บเพียวเนาะเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างบางคนบอกนี่แตกต่างเลยอันนี้คือสีเพียวๆของเขานะคะ และก็ผ่านขั้นตอนในเรื่องของการขัดไปแล้วต่อไปเราก็จะเอาอีแผ่นออโรราเนี่ยค่ะวางลงไปเลยนะคะแบบนี้เนาะแต่ทีนี้บางคนก็จะใช้เป็นเจลใสนะคะหรือเจลที่เขาใช้ต่อเล็บแต่วันนี้พี่ปุ้ยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็น rubber base นะคะ rubber base เนี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะเหนียวๆข้นๆนิดนึงนะคะในรอบแรกเราก็ทาแบบบางเบาก่อนนะคะบางเบาก่อน เดี๋ยวนะคะ ขอเคลียร์กับมันก่อนนะคะให้ <laughs> ลงไปข้างล่างก่อนเนื่องจากเนื้อเจลมันเยอะมากนะคะเนื้อ ทาแบบบางเบานะคะแบบนี้ นะคะขอเคลียร์มันก่อนให้มันไหลลงไปก่อนนะคะ ด้วยเนื้อของ rubber ค่ะมันหนาอยู่แล้วนะคะมันข้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปประโคมใส่เยอะนะคะเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาเนี่ยค่ะเอาไอ้ rubber base เนี่ยฝังไอ้ปิดทับไอ้แผ่นออโรราอีกหนึ่งครั้งนะคะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วาง แผ่นลงไป ว้าวสวยงาม ก็เล่นอยู่คนเดียวเนาะอ่ะแล้วก็ใช้พู่กันช่วยๆแตะนิดนึงนะคะแตะเพื่อให้แผ่นออโรราเนี่ยมันอยู่กับที่แล้วก็มันแนบสนิทนะคะเห็นไหมอันนี้เนื่องจากพี่ปุ้ยตัดแบบว่าอันเล็กๆนะคะให้มันรับกับความโค้งด้านข้างพอดีเนี่ยมันก็เลยจะไม่กระโดดมากนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้แผ่นใหญ่ๆเต็มๆอาจจะต้องมีวิธีการตัดแผ่นออโรราแบบแบ่งส่วนให้เขาแนบสนิทกับเล็บอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับอันนี้ก็พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะพี่ก็จะอบก่อนเนาะอบก่อน ก็อบเสร็จแล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะเราอาจจะมา recheck นะคะโดยการแบบว่าลูบอีกสักทีนึงนะคะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะพี่ปุ้ยก็จะเช็ดก่อนนะคะเช็ดแล้วก็ recheck เขาอีกทีนึงนะคะว่ามันเรียบร้อยดีไหมนะคะที่เราทำงานไปเนาะก็คือเช็คดูแหละถ้าตรงไหนมันนูนหรือว่ามันมีแบบแผ่นออโรรามันเหยินออกมานี่นะคะเราก็ buff นิดนึงก็ได้ค่ะ buff ให้เขาเรียบนะคะซึ่งเวลาที่ลูกค้าทำเล็บเสร็จเขาก็ต้องมีการสัมผัสแบบนี้แหละก็คือสัมผัสดูนะคะฝั่งไหนที่มันไม่เรียบเราก็ตะไบนิดหน่อยให้มันเรียบเท่ากันนะคะ พี่ปุ้ยก็จะใช้แบบค่อยๆตะไบเบาๆนะคะแล้วก็มือนี่แหละสัมผัสดีที่สุดเพราะตัวเองก็เป็นคนตาไม่ค่อยดี พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยตรงนี้เวลาวางมันสะท้อนกล้องนิดนึงพี่ปุ้ยขออนุญาตเอาออกแล้วกันนะคะเอาออกมันสะท้อนกับแสงไฟนิดนึงนะคะ เราก็ค่อยๆวางไปเลยนะคะ งดพูดแป๊บนึงนะคะ แบบนี้ ก็ค่อยๆทำไปเลยนะคะ ก็เป็นเหมือนเทคนิคการเพิ่มลูกเล่นให้กับลูกค้านะคะใส่คิ้วๆนะคะน่ารักน่ารักนะคะชอบงานแบบสไตล์นี้นะคะ หลังบ้านกำลังเชียร์สนุกกันอยู่นะคะจะได้ยินเสียงนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ตรงกลางเนี่ยพี่จะเว้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวจิวเวลรี่นะคะจิวเวลรี่นะคะ ก็พยายามเคลียร์ให้แบบมันสวยงามนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอบก่อนนะคะอบก่อน อบเสร็จแล้วนะคะสำหรับไอตัวนูนๆนะคะก็จะนูนขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็จะมาติดอันนี้ก็ใช้แบบกาวง่ายๆนะคะติดอะไรเข้าไปนะคะเลือกเม็ดมุกมาแล้ว3ไซส์นะคะแปะไปนะคะแล้วก็ใช้ครีมคีบช่วยนะคะช่วยเขานะคะ ปึ๊บวางหนึ่งนะคะ สอง ปึ๊บสาม จัดเรียงนะคะค่อยๆจัดเรียงก่อนที่เขาจะเซ็ตตัวแข็งนะคะกาวนะคะก็จะได้งานประมาณนี้เลยนะคะเป็นการทำเล็บออโรรานะคะที่เขาเหมือนกำลังเป็นกระแสนิยมเป็นสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าพี่ปุ้ยเพิ่งมีเวลามาทำนะคะบางคนจะเห็นไอ้ข้างล่างคืออะไรนะคะเดี๋ยวรอกาวมาเซ็ตตัวนะคะแล้วก็พี่ปุ้ยจะทา top แล้วก็จะเอามาให้ดูแบบนี้นะคะถ้าดูบนนี้มันจะไม่ค่อยชัดมันจะเหมือนอันนี้แหละนะคะเดี๋ยวรอกาวเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ และกาวก็น่าจะเซ็ตตัวเรียบร้อยนะคะพี่ปุ้ยก็จะมาทา top นะคะตัวนี้ก็จะเป็น top ของ MJ นะคะเป็น top ของ MJ นะคะก็คือใช้ นานเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็คือใช้สลับกันหลายๆแบรนด์นะคะโดยส่วนตัวนะคะก็ทาไปเลยนะคะทา top นะคะ ทา top ไปเลยนะคะ ทาเสร็จแล้วเราก็จะอบนะคะเดี๋ยวหลังจากอบ60วิเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่างานแบบนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะตัวนี้มันจะเล่นแสงแบบว่าวิบวับมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันแบบว่าให้เห็นแสงชัดๆอีกทีนะคะอบก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะส่วนใหญ่นะคะเท่าที่แบบว่าบางคนเคยถามว่าเครื่องอบเวลาอบสีเจลอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้ระยะเวลาโดยประมาณเท่าไหร่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเอาแบบ standard พื้นฐานเลยนะคะก็คือ60วินะคะแต่คือเราต้องใช้เครื่องอบที่เป็น LED นะคะเครื่องอบที่เป็น LED นะไม่ใช่ UV นะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่ายังไม่มีความรู้เลยค่ะว่าเครื่องอบ LED กับ UV มันต่างยังไงเดี๋ยวพี่ปุ้ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะเอาไว้ไปดูว่าเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยเราจะต้องเลือกแบบไหนเพื่อมันตอบโจทย์ในการทำงานของเราณปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็อบโดยประมาณ60วิก็คือ1นาทีทุกอย่างจะแห้งแล้วนะคะมันก็จะมีหลากหลายอย่างเช่นบางแบรนด์เขาก็จะการันตีว่าอบ30วิก็พอสำหรับ base นะคะอบเสร็จแล้ว60วิอาจจะต้องเช็ดสำหรับ top อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ควรจะแบบถามว่าคนขายเขานิดนึงว่าอันนี้อบกี่นาทีอันนี้อบแล้วต้องเช็ดไหมนะคะเพราะพี่ปุ้ยเคยเจอแบบว่านักเรียนมีปัญหาคือซื้อ top นะคะแต่ว่าไม่ได้ถามกับคนขายแหละก็คือคนขายเขาก็ไม่ผิดแหละเพราะว่าคือเขาก็มีหน้าที่ขายเนาะคือเขาขายเสร็จแล้วเขาก็เหมือนมาทา top เสร็จแล้วเอ๊ะหนูก็อบ60วิตามที่บอกแต่ทำไมมันยังจับแล้วรู้สึกเหนียวรู้สึกหนืดนะคะแล้วก็พี่ปุ้ยก็เลยลองให้เขาถามกับคนซื้อดูว่าอันนี้มันเป็น top ที่ต้องเช็ดไหมคะหรือว่าไม่ต้องเช็ดอบแล้วแห้งสนิทเลยปรากฏว่ามันเป็น top ที่อาจจะต้องเช็ดเพื่อให้มันมีความเงาเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถามคนซื้อดีที่สุดนะคะถามกับผู้ขายถามกับผู้ขายดีที่สุดว่าอันนี้เป็นงานประเภทไหนแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการอบโดยประมาณกี่นาทีนะคะอันนี้ก็อบเสร็จแล้ว60นาทีอันนี้เป็น top ที่ไม่ต้องเช็ดนะคะคืออบสนิทเลยแห้งสนิทเลยนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะวิงวิงวาวๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเทคนิคความรู้เล็กๆน้อยๆเห็นไหมคะอยากให้เห็นตรงนี้จังเลยอะคือแบบ เห็นไหมมันจะแบบในมุมมองที่มันแบบว่าเนี่ย มันก็จะแบบเงาเงาคือแผ่นออร่ามันคล้ายๆแบบหลักการแบบพวกการตกสะท้อนของลุงปะอะไรสักอย่างเนี่ยตกสีของลุงอะไรประมาณนี้มันก็จะเหลือบๆอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเวลาอยู่กับแดดนะคะจะสวยมากนะคะใครที่ชอบงานแบบสายมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะแต่ว่ามีความวิ้งแบบโดดๆแบบนี้ก็ ไปจัดไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ในช่อง YouTube Channel นะคะ Nail Indy นะคะ กดไว้เลยนะคะ เราจะมีสาระเทคนิคดีๆนะคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่กำลังมองหาความรู้นะคะ และต้องการจะเริ่มต้นธุรกิจเกี่ยวกับการทำเล็บเนี่ย สามารถเข้ามาดูช่องทางนี้นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้นะคะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆจากพี่ปุ้ยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า